ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแบบจัดอันดับแล้วกัน ห้าอันดับนักวิชาการนะครับ ที่คนสอบเยอะมากๆ บอกเลยว่ามากจริงนะครับ นี่ก็คือรวบรวมนะ มาจาก Facebook เพจดังๆ แล้วก็จาก research ในโลกออนไลน์ แล้วก็จากในกลุ่มที่ผมอยู่ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ช่วยจัดอันดับกันมา ก็ไปดูกันว่าอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยจะเป็นอะไรบ้าง อาจถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง โอเค ไปดูกันเพื่อนครับก็ตำแหน่งที่ยอดฮิตลำดับที่หนึ่งก็จะเป็นนะฮะตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการแล้วกัน เพราะว่าสามารถสมัครสอบได้ทุกวุฒิเลยนะครับ ก็นี่คือเป็นดีเทลนะ พอสังเขปแล้วกัน เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะ นี่คือลำดับหนึ่งนะ ก็จะพูดถึงเนี่ยนะฮะ เกี่ยวกับผู้สูงอายุสตรีนะฮะ เด็กคนพิการประมาณเนี้ย ต่อมาดูลำดับที่สองกันจะเป็นนักอะไรนะครับ ตึ้งครับ จะเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะครับ ก็จะเป็นพูดถึงเรื่องพรบกระจายอำนาจนะฮะ อันนี้ตกพิมพ์ตกไปนะครับ กลับก่อนกลับก่อน ก็จะเป็นเกี่ยวกับเนี่ยเป็นวงจรในการพัฒนาต่างๆเนี่ย พี เอ็ม คิว เอ หลักการ สี่ เอ็ม Post-Cop Planning มีการวางแผน P ตัวแรกคืออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยพรบก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับนักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะฮะ ต่อไปอันดับสามก็นักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับงานบุคคลหลักๆเลยนะฮะ ก็พอได้นะ ต่อไปนักวิชาการศึกษาปฏิบัติการ อันนี้ก็ได้ทุกวุฒินะครับ ก็ <laughs> ก็โอเค ก็เคยไปสอบมานะ ก็จะเป็น อันนี้เป็นพรบหลักเลยที่ต้องเข้าใจ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ สองห้าสี่สอง เนี่ย แล้วก็เกี่ยวกับการศึกษานอกระบบในระบบ เนี่ย เห็นไหม แล้วก็ระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย เนี่ยเห็นปะจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ แผนการศึกษา ชาตินะสองห้าหกศูนย์เจ็ดเก้า ประมาณนี้นะฮะ นักจัดการงานทั่วไปและเจ้าพนักงานธุรการนะครับเป็นอันสุดท้ายแล้ว ก็ จะบอกยังไงธรรมดาเนี่ยมันอันนี้เป็นที่หนึ่งก็ได้นะครับคือผมจัดอันดับแค่ ดูที่เขารีเสิร์ชกันใน Google นะ นะครับหรือเขาแชร์กันตามเพจก็ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบถ้านักจัดการทั่วไปก็จะเป็น ซี สาม ก็คือเขาเรียกสายสามนะ แต่เจ้าพนักงานธุรการก็จะเป็นสายสอง คือใช้ตัวบทกฎหมายเกือบจะตัวเดียวกันเลย แต่เจ้าพนักงานธุรการเนี่ยจะใช้น้อยกว่า นะครับแต่เนี่ยแต่อันนี้ผมเอาของนักจัดการทั่วไปมาให้ดูนะครับที่ใช้สอบนะ อยู่ได้ทุก กองทุกหน่วยงานเลยอันเนี้ย ในเทศบาลอบตอบจอะไรเงี้ย คือต้องมีอ่ะนักจัดการทั่วไปและเจ้าพนักงานธุรการนะพวกทำเอกสาร ครับ ประมาณนี้นะก็เป็นมีทุกอันนะฮะพระราชบัญญัติและขั้นตอนกระจายอำนาจคือต้อง ต้องมี คือเราต้องรู้นะว่าเฮ้ยเรามีอำนาจหน้าที่อะไรท้องถิ่นเราเนี่ยประมาณเนี้ย ข้อมูลข่าวสารก็คือแบบ ต้องทำเอกสารกี่วัน ประชาชนจะได้ไม่ฟ้องอะไรประมาณนี้ ครับก็นี่ก็เป็นการ แบบเหมือนนี่เขาเรียกอะไรรีเช็ครีวิว ประเดิมก่อน สอบท้องถิ่นปี สองห้าหกสี่แล้วกัน ผมก็อ่าน บ้างนะ คือมันมีคน ถามมาเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าแบบ เออเนี่ยสอบตำแหน่งอะไรดีอะไรเงี้ยก็เลยเผื่อคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆได้ นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ประกาศสอบ เมื่อปีหกสิบเนี่ยเอาไว้ให้เพื่อนๆโหลดแล้วกัน เนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ